สวัสดีครับ วันนี้เรา มาเจอกันกับ HightBuildingCare Pattaya นะครับโรยตัวพัทยา ในวันฟ้าครึ้มหน่อยนะครับ ในวิววิวแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนชั้น สี่สิบ กับ ห้าสิบ ชั้นนะครับ ยืนอยู่บนขอบตึกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ครับผมใส่ safety อยู่นะครับ แล้วก็มีจุด ยึดสองจุดนะครับแล้วก็มีเชือกในที่ได้มาตรฐาน ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตอนนี้เราเปิด service ใหม่นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับ การ confined space นะครับหรือการ ทำงานในที่อับอากาศนอกจากที่สูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์ที่อับอากาศกันนะครับนอกจากที่สูงแล้ววันนี้ ถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาเรื่องตึกแตกร้าวนะครับเรื่องคอมโพสิตเรื่องสีเรื่อง ระบบ ข้างนอกทุกอย่างก็โทรหาเราศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สี่ เก้า แปด เจ็ดนะครับแล้วก็ ใน เรื่องของที่อับอากาศถังน้ำเราบริการท่านเต็มที่ในเขตพัทยา นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ HightBuildingCare Pattaya สวัสดีครับ